ช่างช่างแปลงนะครับ
กำลังแปลงลูกโม่อยู่นะครับผม นี่ครับลูกโม่ทั้งหมดนะครับ ไอ้นี่จะแปลงเป็นสามแปดศูนย์นะครับ สนใจทักแชทมานะครับ ดูนะครับ
ฮัลโหล
กำลังผลิตอยู่ครับ
รู้ไหมนี่รู้ป่ะ
นี่ครับ
ลองลองลองเตะเตะ
ลองให้ดูด้วยครับ ไหนครับเดี๋ยวลองใส่ลูกปืนนะครับ ลองสับโชว์ลูกค้าหน่อยครับห้า
เดี๋ยวเปลี่ยนโม่ก่อนครับ
เปลี่ยนว่าสองสี่หก
โม่นี้
กี่นัดครับเนี่ย
เก้ากับเก้า
เก้านัดนะครับลูกโม่เก้านัดนะครับสนใจทักแชทมานะครับ
สี่นัดหนึ่งนัดแปด
เดี๋ยวผลิตเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลองให้ดูด้วยนะครับ
คุย
เก้านัด นะครับลองนะครับ
สับโชว์นะครับ
สับโชว์นะครับสับโชว์ลูกค้าหน่อย นี่ครับ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับ
สู้สู้ แป๊กแป๊กอันนี้แป๊ก
ไม่ผ่านนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนลูกโม่ใหม่เนี่ยก่อนก่อนนะครับ
เปลี่ยนโม่ใหม่ก่อน
หัวมา
นี่ครับมีกันทั้งหมดสี่กระบอกนะครับ
ว้าฮะ อ่า
โม่กระจุยครับผม